โอ้ อิ่มหนำสำราญเลย หลายตัวเลย พูดมาไงนับสิแกะ
Tre små där i alla fall, så massa små.
1 2 3 4 5 6 7
Där nere.
8 9 10
Massa små där nere.
11 12 อุ้ยมันเยอะไปมองไม่เห็น
Massa små.
เออ โอ้เยอะเยอะเป็นฟาร์มมาจ้ะเนี่ย เป็นฟาร์มฟาร์มฟาร์ม ออกกำลังกายกับฝรั่ง นู่นตัวหนึ่ง นู่นอยู่นู่นตัวหนึ่ง เห็นไหม ไป จ้ะทุกคนวันนี้เราก็จะทำ หน่อไม้ฝรั่งผัดกุ้งนะจ๊ะทุกคนนี่ ก็เป็นหน่อไม้ที่เรา เอาไปลวกแล้วนะจ๊ะอันนี้คือลวกแล้วก็ น็อกน้ำเย็นแล้วนะนี่ อันนี้เป็นกุ้งจ้ะแล้วก็กระเทียมสับ เป็นน้ำตาล ผงปรุงรส ก็มีซีอิ๊วโอ้นาย ใช่ซีอิ๊วเห็ดหอมจ้ะ แล้วก็มี น้ำมันหอย โอเค ไปทำหน่อไม้ฝรั่งผัดกุ้งกันจ้า น้ำมัน สุกแล้วง่ายๆปะ หน่อไม้ฝรั่งผัดกุ้ง นี่ อันนี้ไว้ เดี๋ยวจะราดข้าวให้ป๊าป๊าอันนี้ เดี๋ยวราดข้าวให้ป๊าป๊า
Yes, please. Oh.
เอาซอสไหม
Just little, please. Jag har det så. Vad heter det?
หน่อไม้ฝรั่งผัดกุ้งเลยจ้ะอันนี้ให้ป๊าป๊า
Yes. Thank you very much.
ส่วนอันนี้ก็
Oh.
ได้จานหนึ่งให้ป๊าป๊าห่อข้าวด้วย
Yes.
โอเคจ้ะก็ง่ายๆนะจ้าสวัสดีสวัสดีเด้อ